พี่กิ๊กเรามี challenge เดี๋ยวเราจะให้พี่กิ๊กเลือกนะคะว่าพี่กิ๊กอ่ะจะได้ไปที่ไหน เราจะให้พี่กิ๊กเลือกชุด
โหใส่ชุดนางเงือกหรือเปล่าเอาข้างบนละกัน
ได้แก่
นุ่งขาวห่มขาวให้ไปเป็นแม่ชีเหรอโอเคค่ะพร้อมเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเจอกันค่ะ
ใช่ พี่กิ๊กสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเช้านี้
ง่วงมากเพราะนั้นกองตีห้าครึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่กิ๊กเคยทำอะไรแบบที่ไม่มีแบบแผนแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ก็ไม่เคยนะปกติก็ต้องมีแผนคร่าวๆค่ะแต่ก็ยังไม่รู้จะไปกินจะไปอยู่ยังไงคือบอกเลยว่าแบบทีมงานเขาแบบเนียนมากเขา challenge จริงๆนะคะแล้วก็อันนี้ไม่รู้ไปไหนอ่ะให้ใส่ชุดขาวไปทำอะไรก็ไม่รู้
พร้อมเดินทางยัง
พร้อมมากพร้อมมากไปแล้วพี่ง่วงด้วยพี่จะไปนอน
ไปเลยไหมคะ เอา ได้เลย
ครับผมพี่กิ๊ก
ฮะ
ทำอะไรเลยพี่
ปลุกแล้วเหรอพี่ยังนอนอยู่เลยอ่ะนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยมันมาทางมอเตอร์เวย์นี่มันคือจุดพักรถแน่นอน
อ่ะคุณ ไหม ถ้าตรงนี้ไปไหนได้บ้าง
หิว ตรงนี้ไปไหนได้บ้างระยองชลบุรีบางแสนจันทบุรีจันทบุรีมีทะเลเหรอ
ไม่บอก
เอ้ยเอ้ยโอเคเดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะคะเพราะว่าเผื่อว่าทีมงานใช้งานหนักอะ
พี่กิ๊กตอนนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตื่นมาอีกทีก็อยู่กลางทะเลค่ะคล้ายๆเป็นโสระยากับสันสนีในจำเลยรักกักขังจะถูกประกักขังที่ไหนกันเนี่ย
เราจะมีช้อยให้พี่กิ๊กเลือกค่ะว่าพี่กิ๊กจะได้ใส่ชุดอะไรในการไปดำน้ำครั้งนี้
ให้พี่ดำน้ำเหรอโอเค
ให้พี่กิ๊กเลือกว่าจะเอาบนหรือล่างพี่กิ๊กเลือกเลยนะเหมือนจะเห็นหรือเปล่า
ข้างล่างดีไหม
ข้างล่างเหรอพี่กิ๊กแน่นะอันนี้คือชุดที่ต้องใส่นะ
ใช่
เลยค่ะแล้วเปิดเลยค่ะ
บิกินี่
เลยค่ะพี่กิ๊ก
อ้าวเอาจริงๆให้ใส่นี่จริงเหรอ
ค่ะ ล้อเล่นแกล้ง
ใส่ได้นะเพราะว่ามีชุดข้างใน
เดี๋ยวเอา challenge จริงๆดีกว่า
อ้าวอันนี้อันนี้แกล้งเหรอ
challenge จริงๆ ใช่อันนี้แกล้ง
โอ้โห
อ่ะมา
อ่ะอันนี้
ชุดอะไรเอ่ย
มนุษย์กบเย้
อ่ะ
เราได้ดำน้ำเหรอได้ดำจริงเหรอ ตอนนี้นะคะก็พร้อมทำภารกิจที่ challenge แล้วนะคะยังไม่รู้เลยให้ทำอะไรยังไงเนี่ยลงมาเรียบร้อยแล้วลาแกล้งไม่ใช่บาปนะ <laughs> ทีมงานไทรลาจิน่าน่ารักกับพี่กิ๊กมากเลยนะคะอ้าวรอทีมงานก่อนทีมงานอ้าวมาเร็ว
ไหนๆก็มาทะเลแล้วนะครับ ลองเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการดำน้ำของพี่กิ๊กหน่อยว่าพี่กิ๊กเนี่ยช่ำชองหรือว่าดำน้ำแบบ professional ยังไงครับผม
พี่เคยได้บัตรเรียนนักเรียนดำน้ำนะ คือต้องดำเพราะว่าตอนนั้นทำรายการที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องไปเรียนดำน้ำให้ได้ใบ ดูหน้าพี่สิมั่นใจมากอะพี่ก็อิติปิโสในใจตลอดไงพระพุทธเจ้าคุ้มครองลูกด้วยเจ้าค่ะ <laughs> ประมาณนั้น
แล้วมาถึงไกลถึงขนาดนี้แล้วทีมงานไปไหนครับเนี่ย
แหม ลงมา บอกว่าจะลงมาด้วยลงมาด้วยถึงเวลาก็มาทิ้งเราแต่ไม่เป็นไรนะพี่ก็อยากจะบอกว่าไม่มาก็ได้แต่เราอะน่ารักเรามานะคะ ลุย
โอ้ย
วู้ ข้างล่างสวยมากค่ะ
พี่กิ๊กเป็นไงบ้างเมื่อกี้ไปไหนมาคะ
เบื่อไม่ต้องมาถามเลยอ่ะ แต่ว่าเราจะบอกว่า นอกจากว่าที่นี่จะสวยแล้วนะคะปะการังก็โอเคแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไกลแล้วเนี่ยที่พักค่ะที่แสมสารมารีนานี่ก็แบบน่ารักมากคือเขาจะมีที่กินที่นั่งเยอะมากใครที่ต้องการมามีความเป็นส่วนตัวนะคะหรือมาทั้งครอบครัวเพราะฉะนั้นเรียนเชิญที่นี่ได้เลยนะคะ กลับมาถึงทีมงานคือแบบไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเขาเลยเพราะว่าวันนี้แบบคืออะไรวันนี้จะแกงกันทั้งวันทั้งวี่หรือไงคะคุณน้องคะนัดตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ไปเลยค่ะไปตลาดกันเลยค่ะ และกิ๊กก็เดินทางมาถึงตลาดแสมสารแล้วค่ะแต่แบบหน้าตาอาจจะอิดโรยนิดนึงวันนี้กำลังบุญส่งผลช้านิดนึงนะคะเขายังไม่ให้กินข้าวเขาบอกว่ามีแบบ mission นู่นนี่นั่นต้องทำอีกอะไหนว่าไงจ๊ะ
Mission ก็คือให้พี่กิ๊กอะค่ะ ซื้อของแล้วก็พบปะผู้คนในตลาด แต่ไม่ใช่ง่ายๆนะเราจะมี
อ่า
choice ให้เลือกว่าพี่กิ๊กจะต้องซื้อของกี่ร้าน
ซื้อของแกก็ต้องเลือก ทุ่มหนึ่งจะได้กินไหมข้าวอ่ะ
<laughs> ยังไม่พอค่ะ เราจะให้เลือกว่าพี่กิ๊กต้องได้งบเท่าไหร่ในการซื้อของ
อ่ะ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยฮะ ได้แค่เนี้ยแล้วจะซื้ออะไรอ่ะเอาชาลาติน่ามาให้พี่เดี๋ยวพี่จะไปแจกเขาแล้วพี่จะขอของฟรีมาได้ไหม
ดีกว่า เอ อ เอางี้เรามี mission ให้พี่กิ๊กอะได้เงินเพิ่มค่ะ ก็คือว่าเราจะมีคำให้พี่กิ๊กอะพูด ซึ่งเป็นคำที่ยาก
ค่ะ
ถ้าพี่กิ๊กพูดได้ภายในหนึ่งรอบและถูกต้องจะได้เงินเพิ่มหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
จะมีทั้งหมดห้าคำแล้วให้พ่อค้าแม่ค้าเป็นคนเลือกให้
อ๋อโอเคไหนพ่อค้าแม่ค้าอยู่ไหน
แล้วแต่ร้านพี่กิ๊กเลย
นี่เลยเอาร้านน้องลอตเตอรี่เนี่ยแหละช่วยพี่นิดนึงได้ไหมเผื่อถ้าหนูช่วยพี่ได้เดี๋ยวมีครีมให้คุณแม่ใช้นะครับ มา เราก็เล่นกับเด็กก่อน เด็กเนี่ยง่ายไม่ยาก น่ารัก เด็กเป็นเด็กที่บริสุทธิ์นะคะอ่ะหนูหนูอยากได้อันไหนลูกหนูเลือกอันง่ายๆให้พี่นะอ่ะหนูลองดูซิอันไหนง่าย ข้างบนง่ายจริงนะ อย่าแกล้งกันนะ อย่าแกล้งกันโอเค อาเฮียหลีไปหาอาหลีเฮีย อาหลีเฮียไม่อยู่เจอแต่เมียอาเฮียหลี นี่ง่ายแล้วเหรอถามจริง
แต่ก็ถือว่าพี่กิ๊กทำสำเร็จ
เพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
ได้เพิ่มหนึ่งร้อยบาท
เอาจริงเหรอ ขอบคุณค่ะฝากฝากให้คุณแม่ด้วยนะครับสวัสดีค่ะพี่รบกวนหน่อยได้ไหมอ่ะเขาบอกว่าเขามี mission ให้พี่ทำอันไหนที่แบบว่าง่ายให้พี่พูดหน่อย
เอาคำข้างล่างดีกว่าค่ะ
ข้างล่างง่ายกว่านี่ไง โหโอเคอันนี้นะคะหมีตาสอยหอยใยสีหอยตาสีหมีใยสอย อ่ะมีอะไรเพิ่มให้พี่
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนี่ค่ะรู้จักไทลาจีน่าไหมคะลองใช้ดูอันนี้เขาให้ค่ะขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ ก็วันนี้เขาให้พี่มาทำ mission ที่ตลาดพี่ก็เลยถามหนูว่าหนูมีอะไรจะจะจะแบ่งพี่ไหมสักอย่างหนึ่งอะแต่พี่สามารถซื้อได้ได้ได้แค่ในราคาสิบบาทเท่านั้นนะมีอะไรจะจะเมตตาให้พี่ไหม โอ้มัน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 เกรงใจอะรับบ่ได้อะเออนี่ขาดทุนไปตั้งเก้าสิบนะพี่ยังนึกว่าจะขอซื้อ
หนูก็ได้กำไรอยู่ค่ะ เพราะว่าหนูก็เคยเห็นพี่แต่ในทีวี
โอ้ ขอบคุณค่ะโอ้ยน่ารักกล่องใหญ่
กิ๊กมยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์
เอาไปใช้นะคะ จริงอ่ะพี่เกรงใจจริงอ่ะเอาโซดามาขวดหนึ่งก็ได้
ได้ค่ะ
ซื้อนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสาธุ ว้ายบุญส่งอ่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
จีน่าไตรลาจีน่าไตรลาจีน่า
ขอบคุณนะคะ
ประเดิม อี พี แรกของ CHOOSEซี่
ของชูซี่ที่จะให้มีแบบภารกิจอะไรที่แบบว่า
challenge ค่ะ
challenge นะคะ
แต่ตกใจมากนะ ตอนที่พี่กิ๊กไปทำ challenge ที่ตลาด
เออ
แฟนของแฟนคลับเข้ามาแบบรุมเลยแบบว่าโอ้โห
ใช่
พี่มีตัวช่วยดีนี่แล้วเอาตัวช่วยไปแจกเขาด้วยต่างหากนะเนี่ย
อ่ะเราให้พี่กิ๊กนับถอยหลังสิพี่กิ๊ก
ได้กินแล้วแน่นะงวดเนี้ย
สามสองหนึ่งแล้วดีดดีดนิ้วเลย
คุณผู้ชมค่ะงวดนี้เขาจะไม่โกหกเรานะคะทีมงานที่น่ารักของพี่ สาม สองหนึ่ง ปิ้ง
เป็นไงคะพี่กิ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนให้แค่นี้จริงอ่ะแกงจนวินาทีสุดท้ายอ่ะ เฮ้ยให้แค่นี้จริงอ่ะ
พี่กิ๊กอันนี้ค่าเข้า
เอออันนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมคะอย่างเดียวก็อิ่มได้เรากินเพื่ออยู่มิได้อยู่เพื่อกินสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะธรรมะสวัสดีค่ะ
อ่า ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
พี่กิ๊กไม่ใช่เดี๋ยวมีมากกว่านี้
ฮะ อ๋อเหรอ
ไม่แกงเราไม่ใจร้าย
ไม่แกงไม่แกงไม่แกง
ด้านหลัง
ค่อยๆทยอยมาแล
ทยอ้ยมาแล้ว
ว อุ้ย
ไม่ใจร้ายเกินไป
เขาไม่ใจร้าย
เป็นไงคะ มาแล้ว
มงลง
หา
เอามงมาให้แม่ที
เลิศ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะในที่สุดทีมงานเขาก็น่ารักเขาไม่แกล้งอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องขอลุยแล้วพักเบรกรับประทานอาหารสักครู่ค่ะ
อืม โอเคฮะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะ
<laughs> กลับกรุงเทพกี่โมงคะ
เอางี้ดีกว่า มัน challenge มาทั้งวันแล้ว เดี๋ยววันนี้ challenge ต่ออีกดีไหมว่าจะได้กลับกี่โมงอ่ะให้เลือก
ต้อง challenge ต่ออีกขอแปดโมงตรง
ดูซิจะได้กลับแปดโมงหรือเปล่า